Come and fly, come and fly away with me.
DR Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬาเสื้อรุ่นเสื้อทีมเสื้อหน่วยงานต่างๆ แบรนด์จุกโรโทร 0816646143 ย้ำ 0816646143
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับอ้วนพางทะเลบูรพานะผมวันนี้เราจะมารีวิว หม้อกระทะหรือว่ากาต้มน้ำสำหรับสาย camping นะผม ที่สำหรับใครที่สาย camping ที่ จะไปพกไว้ทำอาหารสำหรับไปกางเต็นท์ไปปิกนิก ตามสถานที่ต่างๆนะผม มันก็จะมีอยู่ประมาณ 4 รุ่นนะครับจะมีรุ่น SY 200 SY 200ก็จะมีกระทะ กับหม้อต้มเนาะ ตามรูปเลยนะครับจะมีตามนี้เลย แล้วก็มีกระเป๋าใส่ให้ด้วยนะครับ เจ้าทางเจ้า SY 200เนาะสำหรับ สาย camping สำหรับ 1-2 คนนะครับ ส่วน DS 300นะครับ DS 300นี่ก็เหมาะสำหรับสาย camping สำหรับ 3-4 คนนะครับก็จะเป็น หม้อต้ม2ใบกระทะ1ใบนะครับ แล้วก็จะมีถ้วยพลาสติกกับทัพพีเนาะทัพพีไม้ แล้วก็พร้อมถุงตะข่ายนะทุกคน สำหรับ DS 308นะครับ DS 308 จะมีกาน้ำร้อนเพิ่มมา1ใบนะครับแล้วก็จะมีหม้อต้มแค่ใบเดียวเนาะ ตะกี้ อีกอันนึง DS 300เนี่ย คือจะมี หม้อต้ม2ใบแต่กาน้ำร้อนไม่มีนะครับ ส่วนเจ้า DS 500เนี่ยราคา689 บาทนะทุกคน มันก็จะเหมาะสำหรับ 5-6 คนครับจะมีหม้อต้ม3ใบ หม้อต้ม3กระทะ1นะครับแล้วก็มี ถ้วยจานพลาสติกให้นะแล้วก็ทัพพีนะประมาณนั้นแต่ที่ผมได้ทำการสั่งไปก็เป็นตัวเจ้า DS 300นะครับ สำหรับ 3-4 คนนะ ตอนแรกผมตั้งใจว่าจะเอาตัวที่ มีกาน้ำร้อนนะทุกคน แต่ตัวที่มีกาน้ำร้อนอันนี้นะแต่ผมดูแล้ว กาน้ำร้อนเราต้มน้ำชงกาแฟเราก็ใช้เป็นหม้อก็ได้เป็นหม้อแค่นี้พอ ก็จะถูกกว่า ประมาณ200กว่าบาทนะถูกกว่ากัน200กว่าบาท เพราะผมสั่งเจ้า DS 300มาละ ประมาณ389 บาทนะครับ รวมส่งเบ็ดเสร็จเนาะ ไปดูรวมส่งนะครับ รวมส่งเบ็ดเสร็จก็ประมาณ426 บาทนะทุกคน รวมส่งแล้วประมาณ426 บาท เดี๋ยวเราไปดูสินค้ากันนะครับ ว่าเราได้ของมา2วันแล้วเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะว่า เจ้ากาต้มน้ำร้อนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับไม่ใช่ไอชุด camping พวกกระทะพวกหม้อนะครับ ในการใช้ camping เดี๋ยวเราไปดูสินค้ากันว่า จะดีหรือเปล่านะครับ นี่นะครับมาแล้วครับ หม้อชุดหม้อก็ใส่ถุงมานะแพ็คมา เดี๋ยวดูด้านในครับแพ็คมาดีหรือเปล่า น่าจะมีพวกฟองน้ำกันกระแทกอยู่นะทุกคนนะ มีฟองน้ำกันกระแทกอยู่ ก็ใส่ถุงมานะครับ ถุงพัสดุ ไม่รู้ว่า บุบเบิบหรือเปล่านะ แต่คงน่าจะมีปัญหาอะไรครับนี่ ก็แพ็คมาอย่างดีเหมือนกันนะทุกคนนะ ใส่กันกระแทกมาให้นะครับ ในรีวิวว่ามีถุงตะข่ายให้ด้วยนะ ไว้สำหรับเก็บของเก็บอุปกรณ์ จะได้ไม่ไอ้นี่เกะกะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน จะเป็นยังไงนะครับ มีถุงกันกระแทกให้นะครับ เอ๊ะแต่ทำไม ในรีวิวเขามีกล่องให้ด้วยนะแต่นี่กล่องไม่มีนะ สงสัยกล่องแตกว่ะ เขาไม่มีกล่องให้นะคงคิดว่ากล่องเราได้มาคงน่าจะทิ้งกันเนาะทุกคนเนาะ เขาเลย เป็นแบบนี้มานะครับ นี่ เป็นแบบนี้มาให้เราเลย ก็มีสายรัด ปกติในรูปเขานี่จะเป็นกล่องนะ จะเป็นกล่อง cooking set อะไรประมาณนี้แต่นี้ไม่มีนะ ก็แพ็คมาให้แบบนี้ก็โอเค ดีอยู่เดี๋ยว นี่คือฝาแล้วทุกคนในเซ็ตก็จะมีฝาให้ แกะเลยแล้วกัน เนี่ยฝาครับ ฝาหม้อ มี ทัพพีให้ด้วย ทัพพีสำหรับไว้คนข้าวนะทุกคนนะ นี่ครับ ก็เป็นไม้นะอันนี้เป็นไม้ทำมาจากไม้นะ นี่ก็จะเป็นฝาอีก แกะก่อนนี่น่าจะ ถอดได้อยู่ครับเป็นน็อต ด้านใต้นี่ครับ จะเป็นน็อตนะครับ เห็นไหม หมุนถอดออกได้ มีสกอตไบรท์ให้ด้วยนะทุกคนสกอตไบรท์สำหรับให้ล้างจานนะ แถมสกอตไบรท์มาให้ด้วย นี่อันนี้ก็จะเป็นพวก ถ้วยนะครับมีถ้วยพลาสติก ไว้ให้เราไว้ใส่อาหารเนาะ สำหรับ 3-4 คนนะนี่ครับ ถ้วยก็โอเคอยู่นะทุกคนนะ ไว้ใส่ข้าวใส่มาม่าต้มได้ ไว้จัดด้านนี้ กันร้อนได้ โอเคอยู่ครับ อันนี้เหมือนจะเป็นกระบวยหรือเปล่า ยังไงเนี่ย นี่ครับเป็นเหมือนกระบวยเลย อ๋อตัวนี้ก็จะเป็นกระบวยนะทุกคน วิธีการก็เหมือนเราบีบให้เราบีบตรงนี้นะครับ บีบเสร็จปุ๊บเราก็ ปึ๊บ นี่ กระบวยตัก เอาไว้ตักน้ำซุป ตักน้ำครับ ประมาณนี้นะทุกคน คือกระบวย ส่วนนี้ก็จะเป็นหม้อนะครับ กระทะไปไหนวะ นี่ส่วนนี้ก็จะเป็นหม้อนะ จะมีหม้อจับประมาณนี้นะทุกคน จับความร้อนได้อยู่ก็เบานะไม่หนัก เบา สำหรับไว้ต้มไว้ทอดอะไรประมาณนี้ได้อยู่นะ มี นี่ก็หม้อใหญ่นะหม้อใหญ่ ไว้ต้ม ไว้ อะไรได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคน หม้อ ส่วนอีกอันหนึ่งอันสุดท้ายนะอันสุดท้ายก็จะเป็น กระทะนะทุกคน กระทะ ถามว่าผม โอเคอยู่นะทุกคนนะเอาไว้ทอดไข่ ไว้ทอดไข่ทอดปลา ทอดไข่ทอดปลาได้นะ นี่นะอันนี้ก็คือ เซ็ตสำหรับ 3-4 คนนะในราคา 389 บาทนะทุกคนเนาะ ที่ผมดู เจ้าตัว DS-300 นะนี่คือรุ่น DS-300 ก็จะมี หม้อใหญ่ใบหนึ่งหม้อขนาดกลาง1ใบใบใหญ่1ใบ แล้วก็กระทะนะทุกคนมีกระทะด้วย ฝา2อัน แล้วก็ถ้วย นี่ที่สำคัญมีที่ล้างจานให้ด้วยนะครับ เราก็ไปซื้อน้ำยาซันไลต์เอา เรามีถุง ใส่ นี่ครับก็คือ ชุดหม้อสนามแคมปิ้งนะทุกคนนะ ก็คือชุดหม้อสนามแคมปิ้ง ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับใครนะพี่ๆท่านไหนที่พี่ๆนะท่านไหนที่กำลังหาหม้อสนามหรือหม้อแคมปิ้งนะครับ ผมก็เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ด้านใต้ description นะครับด้านใต้นี้ ผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ใครสนใจก็ลองไปสั่งซื้อดูนะครับสำหรับหม้อสนามหม้อแคมปิ้ง สำหรับไปปิกนิกหรือว่าไปกางเต็นท์นะครับ ถ้าชอบมันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับเดี๋ยวเจอใหม่ใน EP หน้า เดี๋ยวมาดูกันว่า EP หน้าเรา จะไปที่ไหนหรือว่าจะรีวิวอะไรนะก็ ฝากติดตามรับชมนะผม แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมอีกครั้งนะผมกับอ้วนพามทะเลบูรพานะครับ